สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ วันนี้พี่เอียว พาทำอะไรก็ไม่รู้จะพาขี่ช้างเล่นนะคะ เรามาหาพี่เอียวทั้งทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขี่ช้างเล่น
เอาไหว้ก่อน เออ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เอา
อย่าไปหน้าอีกหน้าอีกหน้าอีก หน้าอีก หน้าอีก หน้าอีกจับหัวดีๆ เถิบหน้าอีก หน้าอีกหน้าอีกเอาหน้าอีก หน้าอีก เหยียบหน้าอีก
เอา
ไปยัง
ไป
น่ากลัวเลยพี่เอียว
น่ากลัว
ไปแล้ว
ไอ้ข้างหน้านั่นไปดีๆนั่นไม่ใช่ว่าไปดีนั่นน่ะ เอาช้างมาอยู่หรอก
พี่อย่าปล่อยนะ
โอ้ย
อีหลาจับดีๆเด้อข้างหน้าน่ะ ที่แม่วิ่งรับประท่านเด้อลูก
อะไรหมาเหรอ อันนี้มันชื่ออะไรอ่ะพี่
จักรี
พี่จักรีเหรอ อันนี้กี่ปีแล้ว
เจ็บครับ
อ๋อ หนักไหม
โอ้ย
มาทางนี้ลูกมาทางนี้อย่าเข้าป่าลูก
อะไรเดินไปดีๆ
โค้งใหญ่ป่ะ
โอ้ย
เมื่อวานนี้ก็เดินทางโค้งบ้านนะหมด
ไปโอมใหญ่เลยนู่นไปหาเสือสิงห์นู่น
โอ้
พี่บอยอย่าไปดึงของเพิ่นเด้มีหลักฐานเด้อลูก
หลายกล่องเลย
หลายกล่อง
ไปตัวเขาไปไหน
คอยคอยคอย คอย คอยมา
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
อีหลามาทางนี้
เอาขอให้มันถือเลยนะ
ไม่เอายา
ไม่เปลือกมันนะนี่
นู่นนู่น
ขี่ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเลยแม่อันเนี้ยแบบมาใกล้ๆอ่ะแบบเนี้ย รถมาเดี๋ยวแม่
รถมาไม่เป็นไรแต่รถจอดดิ รถจอดดิ
เขารู้ช้างสองตัวนี้
มาพลอยมามา มานี่มา
อันนี้ต้องถือยังไงอ่ะ
ยายขี่ช้างครั้งแรก
นั่นแหละ เป็นยังไง
ตื่นเต้นดิพี่เอียว จากขี่รถเกี่ยวสูงๆแล้วมาขี่ช้างอีกมันต่างกันเดรถเกี่ยวมันนิ่งเด
โอ้ย
เหมือนกันดิ ถ้า
โอ้ย
เกิดอันนี้น้องวิ่งคือวิ่งไปเลยนะนี่
แต่ตัวนี้ ให้ขี่ตัวนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
มันนิ่ง
มันนิ่งใช่
ไม่เหมือนตัวนี้
แล้วหนูล่ะ
ไปเบนไปนู่นเบนไปเบน เบนไปเบน ใช้คอยเป็นประโยชน์อันนี้ปอ เองต้องให้พี่ยืนคุมตลอดเลย
คือผ่านมาเมื่อคืนน้องปอบอกเดี๋ยวต้องเอากับหนูตลอด
ใครเปิดเพลงวะ
เพลงดนตรีไทย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฮะ
ติดเลย แม่เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์
เคยงาปลอมบ่ ของแท้ตัวนี้ เต้ยถอยก่อนนี่ถ่ายรูปก่อนเออ ฮะไปดิ
เอา
พี่ไปขี่
เอา
เต้ยเดินไปก่อน เต้ยเดินไปก่อน
มันก็มุนหาแต่บ่เจอ
เออเดินไปงั้นแหละเอองั้นแหละ
มันก็มุนหาแต่บ่เจอพอเตยเดินไปก่อนเดินไปก่อนนะอากี้ก็มุนตามอยู่นะ
ข้างหน้าขบวน
ดีนะได้ขี่พี่ขี่อ่ะนิ่งติ๊บ เป็นแม่พลอยถ้าให้ขี่แม่พลอยแล้ว
กลัวเลย
ตะกล้องน้องปอนลงทุนมากเลยเข้าป่าแล้วนะ
เฮ้ยรถหลังมาพี่เราต้องหลบไหมอ่ะ
เวน
หลบ
เบนไปเบนอ่ะ
หลบหน่อย
เมื่อกล้อง
เบนไปเบนเบน
มือกล้องเซเข้าป่า
โอ้ย
คอย
อย่าลงนะ
คอย
เอา ไม่ลงหรอกครับ อย่าเก่งนะนั่งดีๆ
ก็
เขาชิเลี้ยว
มามา มา มา
โอ้ นึกว่าแต่ใคร เฮ้ย
เอาทำไม
เกาะออกมาดิน้องปอ มา เออ
นั่นแหละคนอยู่บนหัวช้างน่ะบอกให้ขายรถเกี่ยวแล้วมาซื้อช้างไง
นาน FC อีก
หนูกลัวดิ
โอ้ย
เจออยู่ใน
โฮ้ย
ไอ้นั่นไม่ค่อยสวยนะเจอแต่ตัวแท้เด็กสวย
โฮ้ย ขับสวยก่อนขับสวยก่อนขับสวยครับขับ
เอาดิครับ
ขับดีๆขับ
เกี่ยวดีกว่า
เสียงมาเสียง
โอเค
มันหุ่นไม่ให้หรอกมาขี่ช้าง วันหลังมาขี่ตัวงาหน่อยเออ
นี่ขี่เดี๋ยวนี้เลยเอานี่
นะ
ขี่เดี๋ยวนี้เลยตัวงานอ่ะ โอ้
ขี่ได้เลย
ตัวงานยังไม่ล้าง
รอบก่อนไปรอบก่อนเอาตัวนั้นไปก่อนแล้วก็กลับมาขี่
โอ้ย นี่
ครั้งแรกเป็นไงนุ่น
นั่น เดี๋ยวนิดนึง เพราะว่าน้องน่ารักมากเลยพี่หยอกแบบดีอ่ะ
นิ่งไหม
อืม ไม่
ครั้งแรก
ใช่
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่ใช่ครั้งแรกครั้งที่สอง ครั้งแรกจะตอนอยู่ประมาณป.1ที่เขาไปเล่นตามหมู่บ้านอ่ะ
แล้วเคยขี่อย่างนี้คนเดียวไหม
ไม่เคย
เออป.1ขี่ไง
เขานั่งอยู่ข้างหลังหรือเปล่านี่แหละหนูลืมแล้วเนี่ย มันลางๆ
ไอ้เต้ลองหยุดดิ
เอา
เองนั่นแหละหยุดไม่ใช่ช้างหยุด ไปดิไปดิ ไปดิไป ไปดิฮึมา มามา มาดิมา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 เออมา มาดิ มาดิมามากี่
ให้มีเตอร์เข้าป่าดีกว่า
ตามพี่เหี่ยวแล้วยังไงไม่รู้
กีพาพี่นุ่นเข้าป่าเลย
อย่านะกี
โอ้ย
คือเขา รอควานไง ควานเดิน หลบไม่ได้เลย
นี่เบตาหลังมอง
เอาลองถ่ายเองข้างบนดูดิ ถ่ายได้ปล่อยได้
เหี่ยว นี่ เอาทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
ทำไมหนูเดินอย่างนั้นล่ะพลอย
<laughs>
หนูอยากรถขอรถเขาก็ช่วยมือออก
ขนาด มอไซค์ก็ยังกลัวเลย
น้องพลอยกลัวรถมอเตอร์ไซค์แล้วหนึ่ง
ก็คือควานแต่ละคนนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ
นี่ เราก็อยู่ข้างบนแม่ก็อยู่ข้างล่างเป็นตากล้องอีกแล้วเป็น YouTube แล้วหนึ่ง
นี่แค่รอบเล็กนะเนี่ย
โอ้ย ดีโอ้ย
ไอเราปล่อยดูดิปล่อยเลยปล่อยให้มันเดินตามตูดไป เออนั่นแหละ
เรากลัวขาจะเป็นตะคริวเขาจัดให้แค่รอบเล็กพอ
นะครับดูสาวนุ่นนี่ไม่มีควานเดินข้างแล้วนะครับตอนนี้คือจะปล่อยแล้วนะครับ กระดิกขาน่ะกระดิกขาน่ะทั้งสองอ่ะพร้อมกันอ่ะ กระดิกใส่หูมันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออให้มันเดินไง
แม่อย่าพูดอย่างนั้น
ตรงนี้แหละไม่เป็นไรดอก
ทำไมน้องเดินเร็วจังเลย
เริ่มเร็วขึ้น
เฮ้ย
โอ้ยกี้ โอ้ย กี้ โอ้ย
พอบอกให้รอนี่ปึ๊บ
เดินจับหางแม่ดิจับหาง
ไม่มาของกู ข้างหน้าเป็นยังไงทำไมเก่งแท้
สู้ข้างหลังไม่ได้เดี๋ยวดูเขาขี่ดิเขาขี่วันแรกนี่ ฮะ ฮึ
เออพี่นุ่นใส่กางเกงยีนขึ้นช้างได้พี่ปอใส่กางเกงยีนขึ้นช้างไม่ได้
ทำไมแม่
น้องนั่งไม่ถนัดแต่น้องใส่กางเกงยีน ให้ขึ้นช้างทีไรน้องต้องไปเปลี่ยนเป็นกางเกงกีฬา
รถมาพี่เดียว
ชิดไปชิดไปชิด ชิด
เดี๋ยวชิดไปชิดมาลงข้างทางไม่เอาด้วย อย่าเบาๆ เดี๋ยว
อะไร ไปเลย ไปน่ะสองคนน่ะนะไปเอา
พี่เตยพี่เตย
นุ่น หันหน้ามาวะ เอาคือดูเด้อเอาจะไปไหนเอาสองคน
ปอเข้าบ้านนี่ลูก ปอเข้าบ้านเออ
เดี๋ยวมามันเร็ว เดี๋ยวอย่าแกล้ง ไม่โปร เดี๋ยว เดี๋ยว
ช้างมัน
เดี๋ยวปลาน้ำดิ
ฮะ
ปลามา เดี๋ยว ไปเถอะเข้าบ้านกันเถอะ
ไปเจอเข้าบ้านกันเถอะ
เข้าบ้านเถอะนะ
เอาแล้วนี่ข้าวอะไรนี่
ก็นู่นน่ะไปนู่นเลย
นู่นนะ
นะ
ไป
เรียกดูมันโกะแม่มันแล้ว แม่พาเข้าบ้านเร็ว
มาเจมาเจ มาพี่มา
อีหมุนไป
นะหมุนมาหมุน
หมุนไปลูกหมุนไปลูกหมุนไปช้างงามาหมุนไปเลย
ช้างงามาแปลว่าอะไรอะแม่
ช้างงาก็ถ้าช้างงาเข้ามาเราก็ต้องหลบ
ทำไม
เอ้า
เอาหนูลงเลย
จับลงดิ จับเลย จับเลย โอ้ย เอา
ขึ้นที่เดิมลงที่เดิม
บ๊ายบายนะ
เป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นกลัวจะครั้งแรก โอ้จะขาหนูเกร็งเลยอ่ะ